เออขอโทษนะครับ คุณครับ มายืนทำอะไรตรงนี้เหรอครับ แล้วยังไม่กลับบ้านอีกเหรอครับเนี่ย รีบกลับเถอะครับ ก่อนที่มันจะเย็นมาก
ได้ค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะหน้าคุ้นๆ นี่พี่แพนเตอร์ใช่ไหมคะเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานหล่อขึ้นนะคะ
ใช่พี่เองว่าแต่เธอใช่เยลลี่ใช่ไหมโห ไม่ได้เจอกันตั้งนานสวยขึ้นเหมือนกันนะเราเนี่ย
ใช่ค่ะพี่แพนเตอร์ แต่หนูว่านะคะ พี่แพนเตอร์เนี่ย หล่อขึ้นเยอะมากเลยอะค่ะ ตั้งแต่ที่เราสองคนเลิกลากันไป พี่ก็ดูหล่อขึ้นเยอะกว่าเดิมอีกอะค่ะ เสียดายเสียดายค่ะ
โอ้ย เยลลี่ เธอจำได้ไหมว่าตอนที่เราคบกันน่ะ พี่เคยสอนเธอไว้ว่ายังไง เป็นผู้หญิงอ่ะต้องทำตัวยังไง
เป็นผู้หญิงก็เป็นกุลสตรีใช่ไหมคะพี่ แล้วก็ต้องเรียบร้อย แล้วก็รักนวลสงวนตัว แล้วก็ต้องเก็บอาการใช่ไหมคะพี่
อ้าวจำได้นี่นึกว่าจะลืมแล้วนะเนี่ย
ไม่ <laughs> ลืมหรอกค่ะ หนูว่าจำได้ แต่ว่าพี่เพนเตอร์คะ นี่มันยุคไหนแล้วคะพี่ โลกสมัยนี้มันเปิดกว้างแล้วค่ะ
โอ้ยจะยุคไหนก็ช่างเถอะ เป็นผู้หญิงน่ะ ก็ต้องมีความเป็นกุลสตรีบ้างนะ เราต้องรักษาประเพณีเอาไว้นะเยลลี่รู้เปล่า อีกอย่างเธออย่าลืมนะ ว่าเธอกับพี่เคยเป็นแฟนกัน และพี่น่ะ เป็นใครเธอก็น่าจะทราบ
ค่ะ พี่เพนเตอร์ แล้วพี่เพนเตอร์สบายดีหรือเปล่าคะ
สบายดีสิ ถ้าพี่ไม่สบายพี่ก็คงนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วล่ะ หรือไม่ก็อยู่ที่วังพี่อ่ะ
Okay. Yeah.
อ๋อค่ะพี่เพนเตอร์ พี่นี่ก็ตลกไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
อืมขอบคุณนะ ว่าแต่จะกลับบ้านได้ยังเนี่ย
ค่ะพี่เพนเตอร์ เมื่อกี้หนูมาหากระเป๋าในล็อกเกอร์ค่ะ แต่นึกขึ้นได้ค่ะว่าหนูอะไปฝากอีเจลไว้ มันบอกว่ามันอาจจะเอากระเป๋าหนูอะไปไว้ให้ที่บ้าน
โอเคโอเค งั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะ คนอื่นเขากลับกันหมดแล้ว
ค่ะพี่เพนเตอร์ ว่าแต่พี่จะกลับไหวเหรอคะพี่ บ้านมันใหญ่ขนาดนั้นเลยนะคะ กลับน่าจะไม่ไหวหรอกค่ะ
Wow.